นี่คือ Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี ครับ สมาร์ทโฟน ห้า จี ที่มีราคาถูกที่สุดเท่าที่ Samsung เคยทำมาเลยนะครับ และตัวนี้ยังมีสเปคหลายจุดที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาจาก Galaxy A ศูนย์ หก ตัว สี่ จี ธรรมดาด้วยนะ การใช้งานของมันจะเป็นอย่างไร ราคาเท่าไหร่ คุ้มค่าแค่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้ตาเล่าให้ฟังครับ เมื่อเราพูดถึง Galaxy A ศูนย์ Series เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น A ศูนย์ สี่ A ศูนย์ ห้า จนมาถึง A ศูนย์ หก เนี่ย แน่นอนว่าคำว่า A ศูนย์ มันก็หมายถึงสมาร์ทโฟนที่อยู่ในงบแบบ Budget Phone นั่นเองนะครับ แต่ว่าสมาร์ทโฟนกลุ่มนี้เนี่ยขายดีมากๆนะ ตอน Galaxy A ศูนย์ หก ที่ต้าเขียนไปว่ามันตลาดแตกเนี่ย มันตลาดแตกจริงๆนะครับเพื่อนๆ คือมันขายดีแบบโอ้โหถล่มทลายเลยสำหรับ A ศูนย์ หก นะก็เลยกลายเป็นว่า Samsung เลยจัดเจ้าตัว A ศูนย์ หก เวอร์ชันอัปเกรดมาก็คือ A ศูนย์ หก ห้า จี ตัวนี้นะครับ เอาเรื่องแรกกันก่อนเลยก็คือเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้เนี่ยมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จะได้ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ แล้วก็จะมีรุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ด้วยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ถ้าใครสนใจรุ่น แรม หก เนี่ยก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ Samsung Shop หรือว่าร้านค้าชั้นนำใกล้บ้านได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจรุ่น แรม สี่ ที่เป็นราคา สี่พัน กว่าบาทเนี่ย คุณจะต้องซื้อผ่านโอเปอเรเตอร์นะ ไม่ว่าจะเป็น True เอ เอส หรือว่า ดี แท็ก นั่นเองนะครับ ฟังราคากันไปแล้วก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย สี่พัน กว่าบาทตอนนี้มันได้สมาร์ทโฟน ห้า จี แล้วเหรอวะ พอมันได้สมาร์ทโฟน ห้า จี แบบนี้เนี่ย มันเหมือนกับ Samsung เซตมาตรฐานใหม่ใน segment นี้เลยว่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้คุณจ่ายเงิน สี่พัน กว่าบาทแบบไม่รวมส่วนลดเนี่ย คุณได้สมาร์ทโฟน ห้า จี ไปใช้งานแล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ต้ามาบอกด้วยว่า เฮ้ย ห้า จี เนี่ยมันต่างกับ สี่ จี มากน้อยแค่ไหนในการใช้งานจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใน part ของการเชื่อมต่อนะ แต่ว่าเราไปทีละ step กันเหมือนเช่นเคยนะครับ ใครที่สนใจสมาร์ทโฟนตัวนี้อยู่ดูตั้งแต่ต้นจนจบน่าจะช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจได้นะ เอาเรื่องแรกก่อนเลยครับ ก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับสำหรับดีไซน์ของ Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี เนี่ยก็จะมีดีไซน์ที่คล้ายกับ A ศูนย์ หก ตัว แอล ที อี ที่ขายไปเมื่อปลายปีที่แล้วเลยนะครับ สีมีให้เลือกทั้งหมด สอง สีครับ ก็คือสีเขียว Light Green แล้วก็สีดำ Black นั่นเองนะครับ ซึ่งสีที่ต้าชอบก็แน่นอนครับ ยังคงเป็นสีเขียว Light Green ตัวนี้อยู่ เพราะว่ามันเป็นเฉดที่ดูดีใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็เป็นเฉดสีที่คล้ายกับ Galaxy A หนึ่ง หก ห้า จี ที่วางจำหน่ายไปก่อนหน้านี้ด้วยนะถ้าเราพลิกฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับ เราก็จะเจอกับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ปุ่ม power ที่มีสแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงด้านข้างนะครับ ตัวนี้มี Key Island มาให้เหมือนเดิมนะ เวลากดปุ่มต่างๆ ก็กดได้ง่ายดีนะครับ พลิกมาที่ฝั่งซ้ายครับก็จะเจอกับสล็อตสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับตรงนี้เนี่ยรองรับเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับหมายความว่าเราสามารถใส่ซิม ห้าจี ได้หนึ่งซิมนะครับส่วนสล็อตที่สองนะครับใครจะใส่ Micro เอส ดี card ก็สามารถใส่ได้หรือว่าจะใส่เป็นอีกซิมหนึ่งตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันสำหรับตัวนี้นะพลิกมาที่ด้านล่างครับตรงนี้น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับเพราะว่าสังเกตได้เลยว่าตัวนี้ยังคงมีพอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า มาให้อยู่นะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงผ่านสายแล้วก็มีพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็มีลำโพงมาให้อยู่บริเวณด้านล่างหนึ่งตัวนะครับลำโพงของรุ่นนี้ออกแค่ตัวเดียวก็คืออยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้เลยนะครับเสียงลำโพงตัวนี้เองเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีตาม rate ราคานะครับคือโอเคแหละมันไม่ได้เสียงดังเท่ากับลำโพงสองตัวแต่อย่างน้อยๆเสียงมันไม่แตกเวลาเราฟังนะครับ และเป็นครั้งแรกของ Galaxy เอ ศูนย์ Series ที่เขาใส่เจ้าตัว ไอ พี Rating มาให้แล้วนะครับ ใน Galaxy A ศูนย์ หก ห้าจี ตัวนี้ใส่ ไอ พี ห้าสี่ มาให้นะครับ หมายความว่าถ้าใครเอาไปใช้งานด้านนอกนะครับ โดนน้ำกระเด็นนะครับ หรือว่าเดินลุยฝนวิ่งหลบฝนอะไรต่างๆเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลว่าเครื่องจะเสียหายนะ เพราะว่ามีมาตรฐาน ไอ พี Rating มาให้แล้วในรุ่นนี้นะครับพลิกมาที่ด้านหน้าครับ เราก็จะเจอกับจอแสดงผลขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ตัวนี้เป็นจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ตัวจอตัวนี้เอาอย่างแรกเลยในเรื่องของความคมชัดนะครับ ความคมชัดตัวนี้เนี่ย resolution จะได้เป็นแบบ เอช ดี plus นะครับ ก็คือเป็น panel ที่อยู่ใน Galaxy A ศูนย์ หก ก่อนหน้านี้แหละนะครับ ถามว่าคมชัดไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันสู้จอ Full เอช ดี ไม่ได้นะครับ เราพูดกันตรงๆนะ มันสู้ไม่ได้ในเรื่องของความคมชัดนะครับ คือถ้าวางเทียบกับพวก เอ หนึ่งหก ห้าจี อะไรเงี้ย ตัว เอ หนึ่งหก จะมีความคมชัดที่ดีกว่านะ แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยมันใช้งานไม่ได้เลยหรือเปล่าก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ คือถ้าเราดูวิดีโอหรือว่าดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยความละเอียดก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ สามารถที่จะปรับภาพใน YouTube เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี นะครับ คือความคมชัดมันโอเคดูได้ แต่ว่าถ้าเราจะอ่านพวกข้อความหรือว่าอ่านหน้าเว็บที่เป็นเทคแล้วเราจะซูมหรือว่ากางดูเนี่ยมันจะมีความไม่คมชัดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปกติของจอที่เป็นแบบ เอช ดี นะ ความสว่างหน้าจอตัวนี้ครับ ต้าลองทดสอบให้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย nit อันนี้คือเป็นแบบ Auto Brightness นะครับ ก็ peak ได้ประมาณ สี่ร้อย nit ซึ่งโอเคใช้งานในร่มไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าเราไปใช้งานด้านนอกก็อาจจะเจอปัญหาบ้าง ถ้าเราไปใช้งานช่วงบ่ายๆที่แดดเปรี้ยงๆที่มันส่องโทรศัพท์เราตรงๆเนี่ยจอ สี่ร้อย nit ก็อาจจะไม่ได้เพียงพอขนาดนั้นนะ แต่ก็เอามือป้องๆนิดนึงก็สามารถที่จะใช้งานได้สำหรับตัวจอตัวนี้นะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้าอาจจะหงุดหงิดในการใช้งานนิดนึงก็คือการปรับความสว่างอัตโนมัติของเครื่องเนี่ยต้ารู้สึกว่าเซ็นเซอร์มันยังไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่นะครับ คือเวลาเราอยู่ในที่มืดบางทีมันหรี่หน้าจอช้า หรือว่าเวลาเราออกไปด้านนอกเนี่ยกว่ามันจะเร่งความสว่างหน้าจอให้เราอัตโนมัติเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณหนึ่ง ซึ่งตัวนี้ก็แอบขัดใจนิดนึงอืมเพราะว่าตอนใช้ เอ หนึ่งหก ห้าจี ไม่เป็นไงเออแต่ว่าตัวนี้เป็นนะครับในแง่ของประสิทธิภาพเองตัวนี้มีการอัปเกรดชิปเซ็ตขึ้นมาแล้วนะครับใช้เป็น Dimensity หก หกพันสามร้อย ซึ่งนี่คือชิปตัวเดียวกับที่อยู่ใน Galaxy A หนึ่งหก ห้าจี เลย คือเขาให้ชิปเซ็ตมาอยู่ใน A ศูนย์ หก ห้าจี ตัวนี้ด้วย ซึ่งต้าก็แบบ What Samsung ใจปล้ำมากๆครับที่ใส่ชิปเซ็ตตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็แรมเนี่ยตัวนี้มีมาให้ สี่ กิก แล้วก็ หก กิกะไบต์เนาะ และชนิดหน่วยความจำก็ให้มาเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จากที่ต้าได้ลองใช้งานมานะครับ ตัว Dimensity หกพันสามร้อย เนี่ยถือว่าเป็นชิปที่ดีมากๆสำหรับสมาร์ทโฟนในกลุ่ม budget นะครับ การจัดการความร้อนดีเยี่ยมเลยนะครับ การใช้งานถือว่าโอเคลื่นไหลดีนะครับ แต่โน้ตไว้ว่าเครื่องที่ต้าได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นรุ่น แรม สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้งานตัว แรม สี่ กิกะไบต์ เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะใช้งานแบบ multitasking ได้เยอะมากนักนะครับ คือถ้าเราเปิดแอปทิ้งไว้ สอง แอป สาม แอป โอเค มันยังสลับใช้งานได้ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับลื่น smooth ขนาดนั้น มันจะมีความแบบจึ๊ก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 นิดนึงตอนที่เรากดเข้าแอปใหม่ มันจะแบบโหลดนิดนึง แต่ว่าพอมันโหลดเสร็จเนี่ยมันก็ลื่นไหลดีตามปกตินะ แต่ถ้าเป็นตัว แรม หก ก็จะดีกว่านี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าต้า recommend ให้ซื้อตัว แรม หก กิกะไบต์ ไปเลยสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง budget หรือว่างบนะแล้วก็ตัวนี้ก็มี RAM Plus มาให้เพิ่มได้อีก สี่ กิกะไบต์ นะครับ แต่ว่าในการใช้งานจริงต้าว่าปิดตัว RAM Plus มันดูจะลื่นกว่านะ เอาเป็นว่าถ้าใครได้เครื่องมาเนี่ยก็ไปปิด RAM Plus ซะนะครับ ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมเองนะครับ ก็ลองทดสอบเกมง่ายๆอย่าง อาร์ โอ วี นะครับ ก็สามารถปรับภาพระดับสูงได้ แล้วก็ปรับในเรื่องของ frame rate เป็นแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ด้วยนะครับ ในการเล่น อาร์ โอ วี เนี่ยก็ถือว่ามีความลื่นที่ดีพอสมควรเลยนะครับ frame rate ก็พยายามจะเกาะประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ตลอดเวลานะการเล่นก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรสำหรับ อาร์ โอ วี นะครับ แล้วก็ความร้อนสะสมค่อนข้างต่ำด้วยอย่างที่บอกไปสำหรับชิป Dimensity หกพันสามร้อย ตัวนี้นะ ทีนี้ด้วยความที่เขาใส่ชิปตัว Dimensity หกพันสามร้อย มาให้เนี่ย นั่นหมายความว่ามันรองรับในส่วนของ ห้าจี นะครับ การใช้งานตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้งาน ห้าจี ได้ทั้งคลื่น เอส เอ แล้วก็ เอ็น เอส เอ เลยนะครับ จากที่ต้าไปลองทดสอบมาเนี่ย Speed Test ตัวนี้นี่ถือว่าวิ่งแบบ สี่ห้าร้อย เมกบวกๆอ่ะ คือแบบเอ้ยดีมากๆกับมือถือราคาไม่ถึง ห้าพัน แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้วยความสงสัยก็เลยแบบไปทดสอบเทียบกับสมาร์ทโฟนที่เป็นแบบ แอล ที อี นะ ลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไฟล์ประมาณ สาม กิกะไบต์ เนี่ย ลองโหลดเทียบกันดูนะครับ สมาร์ทโฟนที่ ห้าจี อย่าง A ศูนย์ หก ห้าจี ตัวเนี้ยสามารถดาวน์โหลดเสร็จภายในประมาณ สอง นาที ในขณะที่ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนแบบ แอล ที อี จะดาวน์โหลดเสร็จประมาณ สิบหก นาที นั่นหมายความว่ามันมีความต่างกันเนี่ยถึง แปด เท่า ก็เยอะมากๆนะครับ แปด เท่าอ่ะ ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ คือต้องบอกว่ามันต่างจริงๆนะครับ แล้วก็ด้วยแพ็กเกจในยุคปัจจุบันเนี่ยเวลาเราซื้อแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็นโอเปอเรเตอร์ค่ายไหนก็ตามเนี่ยเดี๋ยวนี้แพ็กเกจ ห้าจี มันไม่ได้แพงแล้วนะครับ มันเข้าถึงทุกคนได้ง่ายมากๆนะต้าก็เลยคิดว่า ห้าจี น่าจะเป็นมาตรฐานที่ควรจะเป็นละกันในยุคปัจจุบัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราจ่ายต่ำกว่า ห้าพัน คุณได้สมาร์ทโฟน ห้าจี แล้วเนาะ ห้าจี แพ็กเกจก็ไม่ได้แพง แล้วมันมีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่ใช้ ห้าจี แล้วก็ความเร็วความแรงของ ห้าจี เนี่ยมันไม่ใช่แค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ มันยังรวมถึงการอัปโหลดงานอัปโหลดไฟล์ต่างๆ มันทำงานได้เร็วกว่า สี่จี แอล ที อี แบบเดิมเยอะมากๆนะครับ ก็ สมาร์ทโฟนตัวนี้ได้ ห้าจี ในราคาแบบ ไม่ถึง ห้าพัน อ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วกับตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการใช้งาน จี พี เอส เองตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ลองทดสอบด้วยแอป จี พี เอส Test เนี่ยก็มีการจับในเรื่องของดาวเทียมเนี่ยได้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ตัวนะครับ แม้เราอยู่ในที่ร่มแบบนี้นะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวค่าความแม่นยำเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสี่ นะครับ ก็คือโอเคนะครับ เช่นเดียวกับค่าตัว เอส เอ็น อาร์ นะครับ หรือว่าตัว Signal Noise Ratio เนี่ยก็อยู่ในระดับปานกลางถึงดีนะครับ ยังไม่เจอว่าอยู่ในระดับแย่นะ ก็แปลว่าตัวนี้เนี่ยมีการจับสัญญาณ จี พี เอส ได้ดีเลยทีเดียวครับส่วนแบตเตอรี่ของตัวนี้นะครับก็ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์นะครับ ตรงนี้รองรับชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ แต่ว่าเขาไม่ได้แถมอะแดปเตอร์มาในกล่องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อตัวนี้ก็แนะนำว่าให้ซื้ออะแดปเตอร์ศูนย์แท้ก็ได้นะครับ ราคาประมาณสัก สามสี่ร้อย มั้ง ถ้าจำไม่ผิดอะแดปเตอร์ของทาง Samsung นะครับ หรือว่าถ้าไปซื้อหน้าร้านบางทีอาจจะได้แถมอะไรเงี้ยก็ก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งจากที่ได้ลองทดสอบการชาร์จมานะครับ ต่อด้วยเจ้าตัว ยู เอส บี Tester ที่ได้รับมาตรฐานเลยนะ ลองทดสอบดูกำลังไฟตัวนี้นะครับ สามารถที่จะจ่ายได้ ยี่สิบห้า วัตต์ตามที่เคลมเลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ วัตต์ เกือบเกือบ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าตรงโปรโตคอลที่โชว์เนี่ยก็จะเขียนเลยว่าเป็น พี ดี ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมมากๆสำหรับสมาร์ทโฟนราคา สี่พัน กว่าบาทนะ เพราะฉะนั้นต้าคิดว่าการชาร์จไม่ได้มีปัญหาอะไรกับรุ่นนี้เลยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้อึดมากๆ ด้วยความที่ตัวชิป ซี พี ยู มันเป็นระดับกลางเนาะเขาเน้นในเรื่องของ Energy เรื่องของการจัดการเรื่องพลังงานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ใช้งานได้ประมาณวันกว่าๆก็ใช้ได้สำหรับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ และมีสิ่งหนึ่งที่อัปเดตมาใหม่ในรุ่นนี้นะครับ ก็คือตัวนี้รองรับ One ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ ตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ ก็เป็น One ยู ไอ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะ ก็คือมันเป็นตัว ROM ที่เหมือนกับ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series เลยครับ คือเป็น ROM หน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะครับ ใช้งานต่างๆ โอเคดีมากๆนะครับ อย่างที่ต้าเคยบอกไปในหลายๆคลิปเนาะว่า One ยู ไอ มันเป็น ROM จากทางฝั่ง Android ที่ friendly กับ User ที่สุดแล้ว แล้วก็ใช้งานความลื่นไหลรวมถึงในเรื่องของหน้าตาเนี่ยมันดีที่สุดแล้วนะครับ การใช้งาน One ยู ไอ เวอร์ชันเจ็ด เองเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ก็คือเวลาเราดึงแถบขวาบนนะครับ ก็จะเป็นการเข้าสู่ตัว Control Center เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เพิ่มแสงหรือว่าปรับในเรื่องของเพลง เปิดปิด Wi-Fi ต่างๆ คือเราทำจากการปัดด้านขวานะครับ แต่ว่าถ้าเราปัดด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นการดู notification ที่เข้ามาเนาะ มันจะมีความต่างกันกับ One ยู ไอ หก ในเจนที่แล้วนะครับ และในเรื่องของการปรับแต่ง widget เองนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ stack widget ได้ดีมากๆ ซึ่งสมาร์ทโฟนต่ำกว่า ห้าพัน ไม่คุ้นว่า ROM แบรนด์ไหนทำได้นะ เออ แต่ว่าตัวนี้ทำได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวโฟลเดอร์เองก็สามารถขยายนะครับ enhance ให้มันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เพิ่มความสวยงามในการจัดแต่ง home screen ได้ดีขึ้นมากๆเลยครับและในเรื่องของการอัปเดตเองนะครับ Samsung บอกตาว่าตัวนี้เขา promise นะครับ หรือว่าสัญญาว่าจะได้รับการอัปเดตเนี่ย สี่ ปีนะครับ ก็คือตอนนี้มันเป็น Android สิบห้า ตั้งแต่แกะกล่องใช่ไหม ใช้งานไปยาวๆครับ จนถึง Android สิบเก้า เลยนะครับ สมาร์ทโฟนที่ราคาต่ำกว่า ห้าพัน ต้าไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนที่ promise การอัปเดตได้นานเท่ากับ Samsung อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อดีที่เหนือกว่าแบรนด์อื่นนะครับและในเรื่องของความปลอดภัยที่เคยเป็นจุดเด่นของ Galaxy A ศูนย์ หก เนี่ย พอมาเป็น A ศูนย์ หก ห้า จี ก็ยังคงได้รับการอัปเกรดมาดีเหมือนเดิมนะครับ เวลาเรา setting เครื่องครั้งแรกบน One ยู ไอ เจ็ด เนี่ย มันจะมีการถามเลยว่าให้เราเปิด Auto Blocker ไว้เลยไหม ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ควรจะเปิดตัว Auto Blocker ไว้เลยตั้งแต่ setup เครื่องครั้งแรกนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดเหมือนในอดีตที่เราเคยสอนทำใน One ยู ไอ หก นะ แต่ว่าถ้าใครลืมเปิดหรือว่าดันไปปิดไว้เนี่ย ก็สามารถที่จะไปเปิดได้ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไปที่ในเรื่องของการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ในเรื่องของความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ จะเจอคำว่า Auto Blocker หรือว่าตัวบล็อกอัตโนมัตินะครับ ก็ให้ทำการกดเปิดไว้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวฟีเจอร์ Auto Blocker เนี่ยก็แน่นอนว่าจะบล็อกในเรื่องของลิงก์มิจฉาชีพที่จะให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเถื่อนต่างๆนะครับ ดาวน์โหลดให้ติดตั้งเนี่ย ถ้าเราเปิด Auto Blocker ไว้มันจะ cancel ในเรื่องของการติดตั้งแอปพวกนี้นะครับ รวมถึงในเรื่องของพวกการใช้งานนะไปเสียบสาย ยู เอส บี เนี่ยเข้ากับแหล่งที่เราไม่รู้จักบางทีอาจจะโดนแฮ็กอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะป้องกันได้นะครับ ก็มันมีให้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าใครซื้อเครื่องนี้ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยายใช้ใช่ปะบางทีท่านอาจจะไม่ทันนะ กลลวงของพวกมิจฉาชีพพวกนี้การที่เราเปิดตัว Auto Blocker มันก็เหมือนกับการตั้งกำแพงนะครับ ช่วยท่านไว้แล้วชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับและตัวนี้ก็ใส่เจ้าตัว Samsung Knox มาให้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะ A Series ตัวไหนทาง Samsung ก็ใส่ Samsung Knox มาให้แบบนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นความปลอดภัยที่ Samsung พยายามให้คุณนะตั้งแต่สมาร์ทโฟน budget จนไปถึงเรือธงนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของกล้องกันนะครับสำหรับกล้องของ Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี เนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรจาก A ศูนย์ หก รุ่นธรรมดานะครับก็คือจะมีเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลมาให้ แล้วก็มีแฟลช แอล อี ดี มาให้นะครับตัวนี้จากที่ลองใช้งานกล้องหลังมาเนี่ยถ่ายกลางวันโอเคนะครับได้ภาพดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ rate ราคาประมาณนี้นะตัว เอช ดี อาร์ มีการทำงานได้นะครับตัว Auto เอช ดี อาร์ ต่างๆ Detect อะไรเงี้ยก็มีการเฉลี่ยในเรื่องของความมืดกับส่วนสว่างให้ merge รวมกันได้ดีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ดีเท่าพวก A หนึ่ง หก อะไรเงี้ยคือมันสู้ไม่ได้เนาะเพราะว่าพวกนั้นมันก็ คนละ tier กันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เหมาะกับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องกล้องมากนักนะครับ ก็คือถ่ายแล้วได้รูปอ่ะ เออ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนกล้องหน้าตัวนี้นะครับให้มาความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ skin tone ก็มีการเกลี่ยหน้าเราให้บางๆนะครับทำให้หน้าเรา beauty อะไรเงี้ย ก็ดีน่าจะเหมาะกับคนที่ชื่นชอบการเซลฟี่บ่อยๆนะ
นี่คือการทดสอบกล้องหน้าของ Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี นะครับ record ได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็อันนี้คือไมโครโฟนจากตัวสมาร์ทโฟนเลยนะครับ ความจริงก็ไม่ได้เหมาะสักเท่าไหร่นะ ถ้าเราจะเอาตัวนี้มาถ่าย vlog อะไร เพราะว่ามันไม่มีกันสั่นนะครับ แต่ก็น่าจะออกแบบไว้สำหรับการวิดีโอคอลอะไรแบบนี้มากกว่านะสำหรับกล้องหน้าตัวนี้นะครับ
โอเคครับ เรามาสรุปการใช้งาน Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี เครื่องนี้กันนะครับ ก็หลังจากที่ต้าได้ลองใช้งานมาเนี่ย คือไม่รู้จะติอะไรกับสมาร์ทโฟนตัวนี้ เพราะว่า สี่พันห้าร้อย ครับเพื่อนๆ คือเราต้องการอะไรจากสมาร์ทโฟนราคา สี่พันห้าร้อย มากกว่านี้อีกเหรอนะ ห้าจี คุณได้ แล้วต้องบอกว่ามันได้ ห้าจี สเปคที่โคตรแรง รับ เอส เอ รับ เอ็น เอส เอ ได้นี่คือแบบโคตรดีแล้วนะครับ คือใช้แบบใช้ไปเหอะนะ คือมันเหมือนแบบสเปคโทรศัพท์ เจ็ดแปดพัน เลยอะในเรื่องของการรับ ห้าจี นะครับ แต่ว่านี่ราคาแค่ สี่พัน นะครับ แรม สี่ หลายๆคนอาจจะกังวลว่าเอ้ยมันใช้งานโอเคไหมใช้งานได้หรือเปล่า ก็มันใช้งานได้ แต่ถ้าคุณจะใช้แบบ multitasking มันก็จะต้องมีการดาวน์โหลด หรือว่ามีการ reload ใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าแนะนำให้ซื้อก็ลองขยับไปรุ่น แรม หก เลย เพราะว่า แรม หก มันก็แค่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ มันก็ยังถูกอยู่ดี ถ้าเทียบกับได้ ซี พี ยู ตัว Dimensity หกพันสามร้อย แบบนี้ด้วยนะครับ ก็ยังคุ้มค่าอยู่ดีสำหรับ Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี ตัวนี้นะ ก็เอาเป็นว่าเหมาะกับการใช้งานทุกรูปแบบ แต่อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่เน้นกล้อง เพราะว่าราคามันเป็นมือถือ budget ถ้าคุณเน้นกล้องก็ต้องมองไป Galaxy เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ ห้า อะไรเงี้ย เออ ก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้สำหรับการรีวิวของรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ